ทำไมนักเตะบางคนต้องย้ายทีมบ่อย ทั้งที่แฟนบอลรักสโมสรก็ดี เงินเดือนก็สูง แต่สุดท้ายก็เก็บกระเป๋าออกไปอยู่ทีมอื่นอยู่ดี วันนี้เราจะพาคุณไปดูเหตุผลเบื้องหลังการย้ายทีมของนักเตะที่มากกว่าแค่เรื่องเงิน อันดับแรกเลย คือโอกาสลงเล่น นักเตะทุกคนอยากลงสนาม อยากโชว์ของ แต่ถ้าอยู่ในทีมใหญ่แล้วต้องเป็นตัวสำรองยาว ฟอร์มก็ไม่ดี ความมั่นใจก็หาย เสี่ยงหลุดทีมชาติอีก ย้ายไปอยู่ทีมเล็กลง แต่ได้ลงเล่นสม่ำเสมอ บางครั้งดีกว่าอยู่นั่งรออยู่ข้างสนาม ต่อมา แน่นอนครับ เรื่องเงิน ฟุตบอลอาชีพคืออาชีพหนึ่ง และนักเตะก็มีช่วงพีคไม่นาน บางคนย้ายไปทีมที่ให้ค่าเหนื่อยมากขึ้น 2 เท่า 3 เท่า โดยเฉพาะการไปเล่นในซาอุ จีน หรืออเมริกา ก็เพราะมีเงินล่อตาล่อใจมหาศาลนั่นเอง นักเตะระดับท็อปหลายคน อยากคว้าแชมป์อยากเล่นในเวทีใหญ่อย่าง UCL ถ้าอยู่ทีมที่ไม่มีลุ้น พวกเขาก็อาจย้ายไปทีมที่มีโอกาสประสบความสำเร็จมากกว่า เช่นกรณีของแฮร์รี่เคนที่อยู่สเปอร์สมานาน สุดท้ายย้ายไปบาเยิร์นมิวนิกเพื่อหวังแชมป์แรกในชีวิต บางครั้งการย้ายทีมก็เกิดจากความขัดแย้งกับโค้ชกับผู้บริหาร หรือแม้แต่เพื่อนร่วมทีมเอง บรรยากาศไม่ดี เคมีไม่ตรงกัน อยู่ไปก็ไม่มีความสุข การย้ายทีมจึงกลายเป็นทางออกที่ดีที่สุด อย่าลืมนะว่า ฟุตบอลก็เป็นธุรกิจ บางครั้งสโมสรก็ต้องขายนักเตะก่อนที่สัญญาจะหมดเพื่อไม่ให้เสียฟรี หรือในบางกรณีทีมต้องการรีบระดมทุน เปลี่ยนโค้ชเปลี่ยนแผน ก็อาจขายนักเตะบางคนออกไป แม้จะเป็นขวัญใจแฟนบอลก็ตาม บางคนย้ายเพราะเหตุผลส่วนตัวล้วนๆอยากอยู่ใกล้บ้าน อยู่ใกล้ครอบครัว ไม่ชอบสภาพอากาศ หรือไม่ชอบวัฒนธรรมบางประเทศ เช่นนักเตะบราซิลหลายคนแค่มักอยากกลับไปเล่นในบ้านเกิดเมื่ออายุมากขึ้นเพราะคิดถึงบ้านคิดถึงครอบครัว การย้ายทีมของนักเตะ บางครั้งอาจไม่ใช่เรื่องของความภักดีหรือเงินอย่างเดียว แต่มันมีหลายปัจจัยซับซ้อน ทั้งเรื่องอาชีพ ชีวิต และเป้าหมายในอนาคต เพราะฟุตบอลไม่ใช่แค่เกม แต่มันคือชีวิตของคนคนหนึ่ง ที่ชื่อว่านักฟุตบอล ถ้าคุณชอบคลิปแบบนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ แล้วคอมเมนต์ด้วยว่า นักเตะที่คุณเสียดายที่สุดที่ย้ายออกจากทีมคือใคร